เปิดภาพชัดๆ โอ๋ ภัคจีรา หลังเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับโอ๋ ภัคจีราวรรณสุทธิ์ โดยโอได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด Miss Motor Show Thailand หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี ถึงแม้จะเข้าเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังคงสวยหน้าเด็ก และต้องบอกเลยว่าทำเอาเซอร์ไพรส์หนักมาก เมื่อโอ๋ ภัคจีราเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แล้วจ้า ฝ่ายชายโพสต์รูปคู่กับโอ๋ ภัคจีรา และได้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุอิโมจิรูปหัวใจ ในขณะที่ทางด้านโอ๋ ภัคจีรา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลาง ไอ จี เอาไว้ว่า ฮั่นแน่ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดภาพหนุ่มปริศนาข้างกาย โอ๋ ภัคจีรา ซึ่งทั้งคู่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆ หลังก่อนหน้านี้ในรายการที่ทำนายว่าจะได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้นั้นตรงกับคำทำนายเป๊ะๆ ส่วนสถานะโอ๋ ภัคจีรากับหนุ่มปริศนาจะเป็นอย่างไร คงต้องรออัปเดตจากปากของเจ้าตัวอีกทีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ